รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนครับจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารไทยที่ Cape Town นะครับและจากนั้นเนี่ยก็จะพาขึ้น Cable Car เพื่อที่จะขึ้นไปยัง Table Mountain กันตามสัญญาครับจะสวยจะสูงแค่ไหนและเราจะได้เจอเจ้าถิ่นหรือเปล่าจะเจ๋งแค่ไหนจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามทั้งหมดนี้ในหนีเที่ยวกันวันนี้นะครับ
อยากให้หลวงพ่อป่ะครับ
ได้หลวงพี่อชิก่อนให้หลวงพี่อชิก่อน
นึกว่าแพนเค้ก
เหมือนเลยอ่ะใช่ โอ้สวยว่ะ
เนาะชีเนาะเจ๋งเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ
อ๋อชอบมากชอบมาก
ที่นี่นะมีคนตายด้วยกินอะไรไหมซื้อป๊อปคอร์นไหม โค้กซีโร่อะไรอย่างงี้
เป็นจุดแลนด์มาร์คที่เขาต้องมาเช็คอินกัน
ยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับหนึ่ง 5 ปีซ้อนจาก nPerf ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเรากำลังอยู่ที่ร้านอาหารไทยที่เซาท์แอฟริกา
อะไรของชื่อ
อะไรอ่ะก็ทำสนุกตลกนะครับตลกตลกใช่
จะมาพากเหรอ โอเคคุณผู้ชมกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับครับตอนนี้นะฮะในที่สุดเราก็อยู่ในร้านอาหารไทยนะฮะเรามาลองร้านที่มีชื่อว่าวังไทยนะฮะ มาลองดูว่าวันนี้เนี่ยร้านนี้จะผ่านหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาเราเจอเรียบร้อยแล้วครับเชฟคนไทย ข้างในเนี่ยมี2คนเท่าที่เห็นนะอาจจะมีมากกว่านี้ดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างมีความหวังครับว่าวันนี้จะผ่าน standard ของเรานะครับ
เล่นมุกให้ดูอ่ะเล่นมุกอะไร อะไรนะเล่นมุกอะไรครับอะไรนะ ไม่เก็ต
ที่ถ้าคุณผู้ชมได้ยินนะฮะตอนผมสั่งยำเนื้อนะฮะผมบอกเขาไปเลยเอา medium คือสุกปานกลาง medium rare medium rare
Medium rare medium rare.
และแล้ว เกิดผลก็ถูกอีกแล้วประเทศนี้ มันเป็นประเทศที่ไม่เข้าใจ logic ของคำว่าสุกหรือดิบหรืออะไรมันทำสุกหมด นี่ครับ ไม่มี medium สักนิด
มันจะทำยังไงครับเนื้อมันบางขนาดเนี้ย
มันสามารถย่างเบาๆแล้วก็มาคลุกได้แต่อันนี้มันเหมือนเนื้อเอาไปผัด
เขาผัดอ่ะ
เหมือนแบบอยู่ในกระทะเขาใช้แบบเหมือนความร้อนอ่ะแบบมันต้องย่างอันนี้ไม่ได้ย่าง
นี่ไงยังมี มันไม่เป็นไรครับมันแค่เนื้อยำ ใช่ไหม
ก็แต่รสอะรสไทย เพราะว่า ตอนเรามาถึงอ่ะ เราบอกเขาเลยว่า มีเชฟคนไทยไหม คุยเสร็จเรียบร้อยขอรสไทย ไทยจริงๆแซ่บเลย
อร่อย เปรี้ยว แต่นี้อร่อยอ่ะ
โอเค
ถ้าไทย
ไม่ใช่อันนี้คือผัดซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
นะครับ
เส้นมันดูแบบ
มันเหมือนเส้นผัดไทย
ไม่แล้วเส้นมันแบบเหนื่อยอะครับ
เส้นมันนุ่ม มันไม่ได้เหนื่อย
แต่มันดูแบบเหนื่อยๆแบบ เออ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 
ไม่เร็วนะ รสชาติไม่เร็ว แต่ว่าคุ้นเคยกับการกินผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ๆมากกว่า Appetizer ไม่เร็ว กินได้รสดีแต่ว่า texture
เหมือนคำถามคือเหมือนเมืองไทยไหมครับ
ไม่เหมือน แต่ว่ายำเนื้อบางที่ประเทศไทยก็ทำห่วยกว่านี้
พ่อนี่ต้มข่าลองชิมดูอร่อยมากเลยอ่ะ
บ้านะมันน้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา
ชัวร์ป่ะครับ
ชัวร์ครับเป็นเรื่องน่าหนักใจนะชิ
คุณพ่อจะพูดว่าอะไรครับ
คืออย่างแรกคือเราขอน้ำปลาพริกมาซึ่งเขาทำได้ดีมากเลยถ้วยมีความเป็นไทยแล้วก็ได้เยอะมากเหมือนกินซุปเลยแล้วพ่อบอกว่าขอช้อน
อ่า ช้อนอะไรครับ
Thank you
โอเคเดี๋ยวพึ่ง
ช้อนแรกที่เขาให้ผมเท่านี้ Oh no น้ำปลา จากนั้นเราบอกเอาช้อนเล็กๆคือ teaspoon แต่ว่าบอกคนอื่นนะเป็น waitress ให้มาแบบนี้ครับก็ใช่ไหม teaspoon
แล้ว
แต่ดูนิดนึง เฮ้ย
อันนี้มันผิดยังไงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยยาวมาก
อันนี้แล้วนี่มันผิดยังไงครับ
คือยังไงคือถ้าตักปุ๊บใช่ป่ะมันไปชนนะ
แต่ว่าพ่อขอ teaspoon ไม่ใช่เหรอครับ
ก็ teaspoon ไง
ก็นี่ไงเขาเอาไป
ไม่ใช่
ชงชาไงครับสูงๆอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันสำหรับแบบสำหรับกินอย่างค็อกเทลอะไรแล้วไม่รู้ไม่แล้วชี้ดูดิถ้าตักนี้อะแล้วมันกระเด็นเงี้ยปุ๊บกระเด็นใส่หน้าเข้าตาเลยอ่ะ
<laughs>
ถือไม่ได้
เข้าตาชีด้วย
มันต้องเป็นอันนี้นี่ในที่สุดก็ถูกขอ3 ครั้งถึงได้
เรามาวัดป่ะครับพ่อ
อ่ะ
ตักให้หลวงพ่อป่ะครับ
ไล่หลวงพี่อาชีก่อนให้หลวงพี่อาชีก่อนหลวงพี่รับนะ
เนนชิ
เณรน้อยเจ้าปัญญาของพ่อรับ
เนนชิ ครับ หรือว่ามาถวายหลวงพ่อครับ เราจะชิมข้าวไหมครับ
ข้าวดูข้าวเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบอย่างพ่อเนี่ยเป็นคนชอบข้าวสวย แล้วก็พอดีบางคนเขาชอบข้าวนุ่มๆอย่างอาชีอะถ้าจำไม่ผิดเชื่อนุ่มๆหน่อย
ที่ชอบข้าวแข็งข้าวแห้ง
อ๋อพ่อชอบเหมือนข้าวแบบจากเซเว่นอะ แบบ
ครับที่ชอบแบบข้าวญี่ปุ่นนะครับที่มันแบบแห้งๆหน่อยอ่ะ
ที่มันหุงมาแล้วอะ โอเคอาชีลองชิมดูลองชิมซิว่ากะเพราเป็นยังไงลองตักลูกลองตักเองกินเองลูกระวังเสื้อเลอะลูกระวังเสื้อนิดนึงลูก
you know ใช่ไหม
ร้อน กินไม่ได้แล้ว
ไม่แย่ รส มีความคล้ายเป็นกะเพราอ่ะถือว่าโอเค ที่เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าเทียบกันนะกับเมืองไทยบางที่ เมืองไทยบางที่ยังไม่อร่อยเลยอันนี้ก็ยังรสชาติอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำบางทีลองกินดูครับ
แต่มันมีอะไรไม่มัน
ชิกินได้แล้วชิกินนะไม่ต้องถามก็กินดู ชิไม่เห็นกินผักไม่เห็นกินเนื้อเลย
ไม่เหมือนกะเพราอะครับ
ไม่เหมือนนะ
มันเหมือนกินกะเพราอะอะไรก็ไม่รู้อะ
เอาแบบอะไรไม่รู้แต่มันก็อร่อยดีอะผัดๆเค็มๆ โอ้โหอันนี้รสเป็นแบบ รสเด็กๆอ่ะ
มันจืดเหรอ
มันแบบ
โอ้ชิรู้แล้วอย่าเพิ่งพูดมันแบบมารสชาติเหมือนนม
มันเหมือนต้องผ่า
เป็นครีมมี่มากกว่า ยังไม่ได้กินเลยครับ
ก็ดูรู้แล้ว
มันดูรู้แล้วครับนึกว่าเขาเทนมกับเผ็ดมา
แต่กินได้แต่กินได้รสมันไม่แย่
เดี๋ยวจะได้ไปนี่นะครับคือแกงหวานเขียว
เขาเนี่ย แกงเขียวหวาน เขา แนะนำผมให้สั่งแกงเขียวหวานเพราะออกเหมือนค่อนข้างเหมือนแล้วก็อีกอันหนึ่ง ผัดฉ่า กินแล้วรสดี โอเคเลยผ่านอันนี้ชอบ
ร้านนี้มีแต่รสดีแต่มันไม่มีอร่อยเหรอครับ เอาตรงๆอย่าใจดีครับ
ยังไม่มีอร่อยก็อร่อยคือกินได้หมดอ่ะกินได้ไม่มีแบบอู้ไม่อร่อยไม่มีแต่ก็แค่แบบมันยังไม่มีตัวที่แบบว่า อือหืออะไรเงี้ยยังไม่มี ยำทะเลโอ้
โอ้
ต้มยำทะเลมาแล้วชี้กินแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนซอสมะเขือเทศนะครับ
พูดไปเล่นอ่ะ นี่คือตัวที่เขาแนะนำเลยนะ
งงไหม
ไม่รู้ว่ามันไม่เหมือนต้มยำแต่มันก็โอเคอ่ะมันไม่เหมือนอ่ะ แต่ที่พ่อตกใจกว่าคือ ไข่เจียว
มันดูแบนๆนะครับ
มันไม่ได้ดูแบนมันแบนอ่ะ มันตกใจเลยอ่ะไม่แบนขนาดนี้
เหมือนมีคนนั่งทับอะครับนึกว่าแพนเค้ก
เหมือนเลยอ่ะใช่ แบนไหมนะแบนแบนแบนไปแบนไปผมขออนุญาตว่านิดนึงแบนไปมันไม่ควรจะแบนขนาดนี้ รสชาติเหมือนไหม เหมือนไหมก็อร่อยดีอ่ะ
ก็มาไข่อะครับ
เหมือนไข่เจียว
อันนี้ถ้าเกิดไม่เหมือนที่ตลกนะครับ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
เช้าวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปที่ Table Mountain กัน มองจากด้านล่างของโรงแรมที่เราพักนะครับ ก็สามารถมองเห็นได้เลยครับ อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่า
นี้ค่ะเราอยู่ที่ Table Mountain นะคะ
คือเรากำลังจะขึ้นเป็น Table Mountain Cable Car ขึ้นไปนะครับ
นู่นมันดูสูงมากเลยอ่ะพี่
เขาเรียกที่นี่
สูงแค่ไหน
เขาสูงประมาณ 1,086 เมตร
โอ้
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า Table Mountain เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่ามันเหมือนโต๊ะ ผมก็ยังดูแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหมือนโต๊ะยังไง ไม่เข้าใจ
มันอยู่ที่ imagination นะจริงๆ ถ้าแบบเรียกจะบอกว่า Wall Mountain ก็ได้นะมันก็เหมือนกำแพงยาว
เพราะมันดูเป็นแบบกำแพงมากกว่านะฮะ
ๆ อาจจะแล้วแต่มุม เราอาจจะยังไม่เห็นมุมที่ว่าที่เขาบอกว่าเหมือนโต๊ะก็ได้ค่ะ
ก็จริงก็จริง
Table Mountain นะครับเป็น1ใน 7 ของสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติยุคใหม่ที่เกิดขึ้นครับจากการยกตัวขึ้นของเปลือกโลกประกอบกับการผุพังผุกัดกร่อน โดยลมและฝน จึงทำให้เมื่อมองดูไกลๆนะครับที่ด้านบนเนี่ยจะเรียบเหมือนกับโต๊ะ จึงได้ชื่อว่า Table Mountain นั่นเอง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่ามันเจ๋งขนาดไหนทำไมถึงต้องเป็นจุดแลนด์มาร์คที่เขาต้องมาเช็คอินกันค่ะ
ครับแล้วทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะแค่เรามาช่วงเช้าเนี่ยนะครับเรามีบัสจอดอยู่ก่อนหน้าเราแล้วนะครับ 4-5 คัน แปลว่านี่คือสถานที่ท่องเที่ยวลำดับต้นๆของ cape town อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอย่างที่น้องลีบอกว่ามันจะเจ๋งอย่างที่คนอุตส่าห์มากันหรือเปล่า
สิ่งมหัศจรรย์ทั้ง 7 นะคะของธรรมชาติ ซึ่งที่นี่นะคะเป็น1ใน 7 นั้นด้วยนี่ค่ะ มีฮาลองเบย์ก็มีนี่ทุกอย่างตรงนี้นะคะ เกาะเจจู เป็น 7 ของมหัศจรรย์ใหม่ของธรรมชาติ
โอ้ พูดถึงแล้วน้องลีเคยไปไหนแล้วบ้างอะ
ลีเหรอลีเคยไปเจจูค่ะ
แต่เราไม่เคยไปตรงที่เขาบอกว่ามันเป็น Seven Wonder ป่ะ
เจจู Island I เคยไป
ไม่เราก็เคยไปไอก็เคยไป
ค่ะแล้วก็หูไอ้ยังหูพูดถึงเราพลาดอะไรไปเยอะมากเลยนะพี่ฟุ๊ก
ฝั่งนู้นเราไม่เคยไป อันนี้เราก็ยังไม่เคยไปฟิลิปปินส์เราก็ไม่เคยไป
ไหนจะ ตอนนี้เราจะดูแล้วว่าอันเนี้ยเชื่อถือได้แค่ไหนความว้าวเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในหนึ่งของมันแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าหู1ใน 7ของธรรมชาติ Seven Wonder แบบใหม่เนี่ยคืออะไร
ครับ
เจ๋งขนาดไหนล่ะตื่นเต้นขึ้นแล้วเนี่ย
ถ้าเรามาดูตรงนี้นะฮะนี่เราจะเห็นครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้มีการที่ว่าขึ้น cable car ไปได้อย่างเดียวเราสามารถนี่ เดินขึ้นไปได้ด้วยนะฮะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนี่คือสั้นสุดแล้วเขาบอกให้ไปนี้ Platteklip Gorge นี่อันนี้คืออันที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ไกด์เราเขามี trick บอกว่าให้เราเนี่ยเข้าสายที่สุดมันขึ้นได้65คนเพราะถ้าเราเข้าสายสุดแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องอยู่ริมหน้าต่าง เพราะถ้าเราขึ้นก่อนเราก็อยู่ตรงกลาง คือเราต้องเข้าคนแรกหรือคนสุดท้ายอ่ะนั่นเราเข้าคนสุดท้าย
Cable Car ที่พวกเราพาขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาขึ้นประมาณ 6 นาที ระหว่างที่ขึ้นไปก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ เห็นคนเดินขึ้นระหว่างทางเหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้น และพื้นของ Cable Car ก็ยังสามารถหมุนได้แบบ 360 องศาอีกด้วย เจ๋งมากๆเลยครับ ไปชมวิวระหว่างขึ้นไปด้านบนกันเลยครับ
มากนะคะ ทุกคนก็จะได้หมุนไปวิวรอบทิศอย่างเงี้ย
อุ้ยตรงนี้ได้รับอากาศเต็มๆด้วยอ่ะไม่มีกระจกอ่ะ
เนี่ยกำลังหมุน
It moving, it's moving, so if you hold it you will keep moving.
It's moving.
Don't hold.
Yeah. คนนั้นเขาไม่รู้เขากลัวเขาก็จับไว้ตัวก็บิด
Yeah. ไม่ ไม่
เจ๋งมาก
Is that we moving or this is moving?
Yeah.
The floor is moving.
It's nice. เจ๋งมากเลยอะค่ะ คือเราก็เห็นวิว 360 องศา โอ้ย
โอ้สวยว่ะ
เนอะชีเนอะเจ๋งเนอะ
สวยมากเลยอ่ะ
How they do it. โอ้ชอบมากชอบมาก ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นจุดที่ชมวิวได้สวยที่สุด เพราะว่ามองลงไปจะเป็นเมือง cape town เลยค่ะ แต่ตอนนี้มันมีพระอาทิตย์ย้อนแสงมานะ ถ่ายไปมันก็จะไม่เคลียร์มาก
จากที่เราดู demographic ง่ายๆเขาบอกว่า cape town เนี่ยจะไม่มีวันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
expand ออกไม่ได้ ไม่เหมือนสมมติว่ากรุงเทพเราเนี่ยสมมติเราต้องการจะแบบขยายพื้นที่แล้วก็ออกปริมณฑลไป
ค่ะ
แต่ที่นี่ออกไม่ได้เพราะอะไรเพราะข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขานี้
อืม
ข้างหน้าเป็นทะเลดังนั้นเนี่ย cape town มันอยู่แค่นี้
อืม
ยังไงจบตรงนี้เลยนะฮะก็คือขยายไม่ได้ถ้ามองเราเห็นแค่นี้แล้วก็ถ้าเราเห็น
ค่ะ
stadium นั่นคือ stadium ที่เป็นฟุตบอลโลกสมัยที่เขาจัดที่เซาท์แอฟริกา
อืม
Stadium ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆนะครับก็คือ Green Point Stadium ครับเป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นมาเพื่อการแข่งขันฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2010 นั่นเอง
ที่นี่เนี่ยถ้ามองไปไกลๆที่นี่มี nuclear power plant
คืออะไรคะอ่ะช่วยแปลหน่อย
คืออะไร โรงไฟฟ้าปรมาณูนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้
อืม
คือเขาบอกว่าถ้ามันเกิดมีแผ่นดินไหวที่นี่
ค่ะ
นะครับหรือมีเหมือนแผ่นดินไหวสั่นขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องกลัวครับคือไม่ต้องคิดว่าเป็นแผ่นดินไหว cape town หายไปแล้ว
<laughs> เพราะว่านิวเคลียร์
คือระเบิดคือตาย 100% คือไม่ต้องคิดตายแน่นอน
ค่ะจุดนี้ค่ะพี่ฟูเขาบอกเป็นจุดที่ชมวิวสวยสุดใน
นะฮะบอก
cape town ด้วย
ผมว่ามันต้องมาหน้ามันต้องมาตอนพระอาทิตย์ตกเพราะมันจะไปตกด้านนู้น
ใช่
พอตกด้านนู้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นวิวสวย
ตอนนี้มันก็ย้อนแสงเนอะแต่เดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นกัน
อันนี้มันย้อน กลับไปเราไปดูด้านที่สวยดีกว่า
อยู่บนนี้นะฮะเราสามารถมองเห็นนักปีนเขาที่กำลังโรยตัวลงไปด้วยครับดูแล้วเสียวแทนจริงๆ
ที่นี่นะมีคนตายด้วยปีที่แล้วตายไป2คน
ค่ะ
เพราะว่า
ไม่ใช่ขึ้นกระเช้าเราตายนะคะ
ขึ้นกระเช้าแล้วปกติดีนะครับแต่มันมีอย่างนี้ครับสามารถเดินขึ้นมาได้ใช้เวลา2ชั่วโมงกว่าที่บอกไปนะครับอันนั้นก็ไม่มีใครตาย
ใช่
แต่มันมีคนที่ปีนเขาด้วยเชือก2คนตาย
ก็ไม่แปลกใจนะเอาตรงๆ มันสูงมากนะพี่ฟู
สูงมากสูงมาก
แล้วหินมันก็แบบชันนะคะ ก็คือว่าปีนเขามันก็เสี่ยงอะเนอะไม่ได้อยากให้คนตายแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบน่ากลัว
ใช่
อืม
นะ
เนี่ยกำลังเห็นคนปีนเขาอยู่
เราไปดู ใช่ เราไปดูมุมกันดีกว่า
ค่ะ อชิตลกมากลงรถเมื่อกี้เจ็บเข่าถ่ายรายการไม่ได้เดินขาเป๋หนักมากเลยนะมาถึงอยู่ดีๆ
ไปไหนมา เดินไหนเหรอ ฮะ
ถ่ายรูปรอบเขาเสร็จแล้วมากระเพกใหม่
เข้าขาตรง
เหรอ
อยู่ดีๆหนีปีนไปได้ทุกอย่างละมา อันแหละกระเพกใหม่ วิ่งปุ๊บไปแล้วเจ็บเข่าปีนหินไปเรียบร้อยแล้ว
นู่นฮะไปดูดิฮะยืนเดียวเลย
เนียนเขาขี้เกียจถ่ายรายการไม่เป็นไรปล่อยเขาไปค่ะ
ฮะ
Table Mountain แห่งนี้นะครับมีลักษณะสำคัญนะครับเป็นพื้นที่ราบด้านบนและมีพื้นที่ถึง2กิโลเมตรสำหรับการเดินท่องเที่ยวบน Table Mountain เขาจะมีทางเดินให้เราสามารถเดินไปได้รอบๆเลยนะครับมีจุดให้ถ่ายภาพมีวิวสวยๆเยอะมากๆและบางจุดของ Table Mountain แห่งนี้สามารถมองเห็นเมือง cape town และบางมุมก็ยังสามารถมองเห็นมหาสมุทรแอตแลนติกแบบสุดลูกหูลูกตาไปเลย บางจุดครับสามารถมองเห็นภูเขา Lion Head เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเมือง cape town เขาครับ
ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวคิดว่าถ่ายรูปออกมาจะสวยกว่าเพราะว่าอย่างน้อยแสงเข้าเรา
ใช่ แดดเข้าทางนี้เลย
แต่ว่าประเทศนี้ผมว่าเวลาถ่ายรูปมันจะมีอะไรอย่างหนึ่งคุณผู้ชมภาพมันจะแบบ
หมอกมัว
มันจะเหมือนแฟลช
ข้างหลังมือหมอกมัวแต่ว่าหน้าเราเวลาโดนแสงบางทีอ่ะมันกระด้าง
อะ
ภาพมันจะกระด้าง
มาชิมา
คือมันโดนแดดแบบแรงมากเพราะว่าจะสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีเมฆ
ค่ะ
มันมองขึ้นไปเนี่ยไม่มีเมฆเลย
เออจริงด้วย ฟ้ามาก
คือมันเป็นหมอกล้วนกับเมฆล้วน
เนอะชิ
คือมันไม่มีมลภาวะไม่มีอะไรเพราะลมมันแรงด้วยไง
ค่ะ
มันทำให้เวลาเราเอางี้ถ้าเราสมมติเรามาถ่ายละครที่เนี่ยผมว่าภาพมันจะแบบไม่ค่อยสวยเท่า ไม่เหมือนยุโรปบางที่ที่แบบมีเมฆช่วยปิดแสงบางทีนะฮะอันนี้คือต้องใช้เนี่ยเขาเลยนะไอ้พวกแบบที่กั้นอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะตอนนี้แดดต้องเลียโดนแรงเห็นไหม
ค่ะ
ให้รู้เอาไว้เป็นความรู้ว่า
ไม่เป็นไรงั้นรายการหน้าตาเราอาจจะไม่สวยมากนะแต่เอาเรียวเอาเรียว
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเราหน้าตาดีมากเพียงแต่ว่า
<laughs>
เวลาเราอยู่ที่เนี่ยแดดมันจะแรงไปมันทำให้หน้าเราดูกระด้าง
ค่ะฉะนั้นนะฉากไหนไม่สวยนะเราโทษแดด
โทษแดดนะฮะให้รู้ไว้นะฮะว่าเราหน้าตาดีมากเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่สวยทุกมุม
ครับ
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะเป็นวิวรอบทิศเลยนะคะตรงนั้นเขาก็มีมุมนั่งเล่นแล้วก็มีคาเฟ่ซึ่งเขียนว่า Wi-Fi คาเฟ่ด้วย ใครโหยหา Wi-Fi ก็มีที่ให้นั่งค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเท่ว่ะมุมเนี้ย
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เมื่อขึ้นมาบนนี้แล้วห้ามพลาดขอย้ำว่าห้ามพลาดนั่นก็คือสิ่งนี้ครับ เจ้าตัวเล็กๆเจ้าถิ่นของที่นี่มีชื่อว่าเจ้าดาซี่หรือกระต่ายหินที่สำคัญนะครับมันไม่ได้กลัวคนนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาหน่อยดีกว่าครับไป
ผมจะเชิญเขามาร่วมออกรายการของเราเป็นยังไงบ้างน้อง นั่นคือเกาเหรอ นี่คือ ที่นี่อากาศเป็นยังไงบ้าง ชอบไหมปกติอยู่กินอะไรเนี่ยจะได้ไปซื้อมาฝาก อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้ เอาไหมกินอะไรไหมซื้อป๊อปคอร์นไหม โค้กซีโร่อะไรเงี้ย
ชอบมากเลยอะค่ะ มันจะมีตัวเดซี่อยู่ตลอดเลยเนี่ย อยู่บนต้นไม้อยู่บนหิน มันคือตัวที่พี่ฟุกเล่นด้วยเมื่อกี้ น่ารักมาก
เสาร์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไร่ไวน์ของที่นี่ครับและน้องอชิขอโชว์บินโดรนด้วยตัวเองวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ
เห็นไอ้วิญญาณด้วยนี่เห็นนะพื้น นั่นแหละเยี่ยม นี่เลยโอ้โหอย่างเท่เลยน้ำองุ่นเนี่ยเต็มที่ก็ 200-300 บาทต่อขวด
ใช่
แต่ไวน์เนี่ยมันขึ้นไปได้ถึงเป็นหมื่นเป็นแสนหรือ
ค่ะ
บางขวดเป็นถึงล้าน
อืม
นะฮะ
มีสี่อย่างแต่ละอันเนี่ยก็สำหรับองุ่นแต่ละพันธุ์
ถูก
หยกแต่ว่าขอร้อง อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยใช่ป่ะหวานมากเหมือนกับว่ากินขนม
อันนี้อ้วนและอร่อยแน่นอน